ค่ะ สวัสดีเพื่อนนะคะ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ ครีมนะคะเพื่อนๆ Guten Morgen ค่ะ Guten Morgen im Thailand นะคะ วันนี้ครีมตื่นนอนแล้ว เพื่อนๆ
Moved on to someone new.
เราตื่นนอนแบบว่า
Whole life is beautiful. You were the light for me to find my truth.
คงจะโดน ลิขสิทธิ์นะคะเพลงนี้แต่ว่าครีมชอบอ่ะคง
I just wanna say thank you.
ไม่เป็นไรนะ Need to find myself
Leaving to find my soul. Told her I had to go.
I had to go
And I know it ain't pretty
ค่ะนะ คะวันนี้เดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันดีกว่านะคะ เมาท์มอยอะไรกันดีล่ะเมาท์มอยอะไรกันดีคะเพื่อนๆนะคะ
when our hearts get broke. Too young to feel this.
วันนี้นะคะเพื่อนๆครีมก็ กักตัวเป็นได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วใช่ไหมเพื่อนๆนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่8แล้วเพื่อนๆตายแล้วกักตัวนะคะเพื่อนๆก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่ในห้องอยู่กับตัวเองนะคะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวมาเมาท์มอยว่าเอ๊ะทำไมครีมต้องใส่เสื้ออย่างนี้ตลอดเลยเพราะว่า ยังเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆหนาวแต่ว่าเปิดแอร์แรงเวอร์ๆนะคะเพราะว่าอากาศที่ประเทศไทยก็ร้อนนะคะร้อนแต่ว่าครีมเปิดแอร์เอาเนาะเพื่อนๆนอนคนเดียวด้วยอะไรด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆหลายคนถามครีมมาบอกว่าเดี๋ยวช่วยให้ครีมสรุปง่ายๆได้ไหมว่าการกักตัวที่ประเทศไทยต้องทำอะไรบ้างนะสำหรับตัวครีมนะคะเพื่อนๆอันดับแรกนะคะ ครีมก็ต้องไปจอง flight บินก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็ครีมบินด้วยการบินไทยเนาะ เดี๋ยวครีมจะเดี๋ยวโชว์กระดาษนะเดี๋ยวครีมโชว์กระดาษให้ดูนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครีมไม่ตัดนะครีมอาจจะดูโป๊นิดนึงนะ โอเคนะคะเดี๋ยวครีมจะเอาให้ดูนะคะเพื่อนๆอาจจะดูโป๊นิดนึงแต่ว่าเขาจะไม่ตัดคลิปมาเพื่อนๆเนาะจะได้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ต้องไปลงสำหรับครีมนะคะครีมบินกับสายการบิน ไทยแอร์เวย์นะครับการบินไทยนะคะแล้วก็ เพื่อนๆก็ต้องมีใบอันนี้นะคะเป็นใบรับรองเขาเรียกว่า เป็น State Quarantine นะคะเป็น SQ นะคะเพื่อนๆเขาก็จะบอกว่า ครีมก็ไปลงทะเบียนว่าครีมจะบินวันที่4เดือนธันวา2563นะคะเพื่อนๆซึ่งจะถึงประเทศไทยวันที่5เขาก็จะแจ้งมาในใบนี้นะคะเพื่อนๆ พอหลังจากนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับ กับสถานทูตนะคะเพื่อนๆซึ่งสถานทูตเขาจะออกพอ เพื่อนๆลงแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องซื้อตั๋วด้วยนะเพื่อนๆต้องซื้อตั๋วพอเพื่อนๆลงอันนี้เสร็จปุ๊บนะคะต้องไปซื้อตั๋วเราก็ต้องไปดูตั๋วว่า เราจะบินวันไหน เราจะบินวันไหนแล้วนะเพื่อนๆก็ไปดูว่ามันจะเหลือกี่คนนะทางการบินไทยเขาจะแจ้งมาว่าวันนี้บินได้กี่คนบินได้กี่คนบินได้กี่คนอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆหลังจากนั้นแล้วนะคะเนี่ยคิมก็จะใบจองตั๋วแบบนี้นะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดลงไปในเว็บนะคะเว็บของการบินไทยเนาะอ้าวไม่ใช่เว็บของสถานทูตนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเลยนะคะก็คือหลังจากที่เพื่อนๆได้จองตั๋วแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาตั๋วเนี่ยนะคะไปลงทะเบียนนะคะเพื่อนๆไปลงทะเบียนในเว็บนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยว หลังจากนั้นปุ๊บนะคะ ทางสถานทูตก็จะขอตัวนี้นะคะ ใบกักตัวของเราจากการบินไทยเราก็โหลดเข้าไปเพื่อนๆหลังจากนั้นแล้วเพื่อนๆก็ต้องรอนะคะ ต้องอีกประมาณ 3-4 วันเดี๋ยวเขาจะส่งใบนี้มาทางอีเมลนะคะเสร็จปุ๊บได้3ใบแล้วนะเพื่อนๆหลังจากนั้นแล้วนะคะก่อนบิน 72 ชั่วโมงเพื่อนๆจะต้องไปตรวจ Fit to Fly นะคะ ตรวจ Fit to Fly หลังจากนี้คิมก็ได้มาแล้วนะคะเป็น Fit to Fly นะ 72 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆแล้วก็เราก็ต้องเข้าไปดูว่าคุณหมอคนไหนที่เขารับรองทางสถานทูตเขาก็จะเขียนไว้ว่าภาคไหนตรงไหนนะคะไปสามารถตรวจได้เนาะคิมก็ได้ใบนี้มาหลังจากนั้นแล้วก็รอบินกับเพื่อนง่ายมากแต่ว่า ฟังอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะคะแต่ว่ามันก็ง่ายหลังจากนั้นแล้วนะเพื่อนๆเราก็ มาถึงที่สนามบินเราก็เตรียมเอกสารให้พร้อมอีกอย่างหนึ่งเราต้องมี T8 นะคะเพื่อนๆ T8 นะคะนี่คือ T8 นะคะ เขาก็ให้เรากรอกให้เรียบร้อยว่าเราทำอะไรอะไรยังไงทำไมเราก็ยื่นให้กับตอนเข้าเมืองนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็เดินเข้าเมืองเพื่อนง่ายมากอาจจะช้าหน่อยนะคะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะคิมคิดว่าประเทศไทยทำดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ไปอยู่โรงแรมอะไรนะเพื่อนๆแล้วแต่ดวงวาสนาแต่ว่าคิมขอ confirm ว่าการอยู่โรงแรมเนี่ยนะคะของคิมก็จะเป็นวันที่8แล้วเนาะใช่ไหมเขานับวันที่6นะคะวันที่5เขาไม่นับนะเขาจะเริ่มนับวันที่6 6 7 8 9 11 12 13วันนี้เป็นวันที่8แล้วเพื่อนๆที่คิมอยู่กักตัวอยู่ในนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีข้าวมาเสิร์ฟหน้าห้องนะคะข้าวเช้าก็จะเป็นตอน8โมงนะคะแล้วก็ข้าวกลางวันก็จะเป็นตอนเที่ยงข้าวเย็นก็เป็นตอน5โมงเย็นแต่ว่ามันอาจจะมาไวกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีกาแฟให้ช้อนแล้วก็ ใช้แล้วทิ้งนะคะเป็นเพราะว่าพอป้องกันเนาะประเทศไทยทำดีมากแล้วก็จะมีคุณหมอโทรมาสอบถามเรามาตรวจโรคเราอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนของครีมปกติหมดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็เพื่อนคนก็ญาติก็เอาของมาฝากได้นะเพื่อนๆนะคะญาติก็เอาของมาฝากได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเขาก็ห้ามเรากินของแสลงเสลิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ห้ามกินเนาะนะคะแล้วก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแต่สำหรับครีมที่แรกคิดว่าเป็นเรื่องยุ่งยากแล้วก็ยากเลยทีเดียวครีมก็ถามเขาเอาเนาะนะคะแต่ว่ามันง่ายไม่ยากอย่างที่คิดนะคะรูดบัตรแล้วก็บินได้เลยแต่ว่าเราต้องทำเอกสารให้มันครบนะคะพอถึงเข้าเมืองเนี่ยก็ตรวจเขาก็ตรวจเป็น step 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 เพื่อนๆมันไม่ได้อย่างที่เราคิดแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะมีรถบัสนะคะขึ้นให้ครีมนะคะแล้วก็มาแล้วก็มีรถนำขบวนมาที่โรงแรมหลังจากนั้นนะคะคุณหมอก็จะขอตรวจไข้นิดนึงก็ปล่อยเราเข้าห้องเพื่อนๆแล้วครีมก็หลับนะคะ มาช่วงแรกๆก็ใจหวิวๆเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่ในห้องมันถูกกักตัวเข้าใจไหมแต่ว่ายังดีที่เราสามารถเล่นคอมพิวเตอร์เล่นอะไรได้แล้วก็ เรื่องซิมการ์ดเพื่อนๆสามารถ ขอทางโรงแรมได้นะเขาจะมีซิมการ์ดให้เรานะคะเพื่อนๆแล้วก็เราก็ให้ญาติเราไปเติมเงินให้โดยการบอกโทรบอกญาติบอกเยื่ออะไรอย่างเงี้ยง่ายมากเพื่อนๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะเพื่อนๆแล้วก็เขาเรียกอะไรอะถ้าเพื่อนอยากกินอะไร extra นะคะเราก็สามารถสั่งทางโรงแรมได้นะคะเราก็เอาเงินเนี่ยเข้าบัญชีของโรงแรมไว้แล้วก็หรือว่าเอาเงินสดเงินไทยเนี่ยออกไว้หน้าห้องเขาก็จะมีราคาอาจจะสูงนิดหนึ่งแต่เป็นราคาโรงแรมแล้วเพื่อนเราโอเครับได้ณจุดนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังไงดีอะ เหลืออีกตั้ง8วันเพื่อนๆเหลืออีกตั้ง7วันสิใช่ไหมเหลืออีก7วันใช่ไหมคิมจะออกวันที่20คิมขอออกตอนเช้าเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีเพื่อนนะวันนี้เพื่อนคิมจะมารับ Oh my god นะคะแล้วก็เดี๋ยวคิมจะไปหาแม่ที่ประเทศไทยที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะแล้วไงก็ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวคิมก็จะอัปโหลดไปเรื่อยๆว่าคิมทำอะไรยังไงทำไมนะคะขอใช้ชีวิตอยู่กับแม่ก่อนเพราะว่าคิมไม่ได้ใช้ชีวิตกับแม่คิมเลยนะคะ แล้วก็สิ่งอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนว่าทุกคนต้องดูแลสุขภาพนะคะเราอย่าเห็นแก่ตัวเนาะนะคะเราต้องช่วยชาตินะคะการกักตัวไม่ใช่เรื่องที่น่าอายการกักตัวเป็นเรื่องที่ save ทุกคนนะคะแล้วก็เราต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนร่วมไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวนะคะแล้วก็คิมขอบอกเลยว่าการกักตัวที่ประเทศไทยประเทศไทยทำดีและเลิศมากเลิศจริงๆค่ะคิมขอ confirm นะคะคิมพูดหลายครั้งและย้ำหลายครั้งมากว่าการดูแลของประเทศไทยดีมากทั้งเรื่องอาหารการกินนะคะ ดีเวอร์ดีอลังการค่ะและที่สำคัญจ่ายแค่ค่าตั๋วนะคะคุณมากักตัวที่ประเทศไทยฟรีค่ะสำหรับคุณที่เป็นเชื้อชาติไทยนะคะเพื่อนๆยังไงก็คลิปนี้สั้นๆนะคะอาจจะเข้าใจยากนิดค่อยๆฟังนะเพราะว่าครีมก็ พยายามจะพูดภาษาไทยชัดเจนมากขึ้นนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ Auf Wiedersehen นะคะเช้าๆนะคะคือว่าตือไปบายยาเกาะนะคะบ๊ายบาย